สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับครับแล้วก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะครับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับนะก็มีพระสมเด็จมาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆที่ชื่นชอบกันอีกเช่นเคยนะครับนะก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ครับเบอร์เดียวกันครับศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สองนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับนะ แคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยนะครับพี่ๆ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับนะไม่ให้เสียเวลานะครับองค์ละห้าร้อยบาททุกรายการเลยนะครับพี่ๆนี่ครับองค์นี้นะครับเป็นองค์ที่หนึ่งนะครับนะองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่เนื้อออกน้ำตาลนะครับนะแก่น้ำมันตังอิ้วครับผม โอ้โหเนื้อสวยๆเลยนะพี่ <coughs> นี่ครับมามีคราบฝุ่นด้วยครับอันนี้น่าจะเป็นองค์เสี่ยดมหรือเปล่านะครับเนี่ยเพราะมีสังคตินะครับพี่นี่เส้น ใต้ฐานคมชัดเจนเลยนะครับนะ นี่ครับ <coughs> นี่ครับด้านหลังนะครับโอ้โห รายการที่หนึ่งนะครับพี่ห้าร้อยบาทครับ ต่อไปนะครับรายการที่สองครับ อ่านี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่มีเส้นบังคับพิมพ์ด้วยนะครับนะเส้นกรอบบังคับพิมพ์ นี่ครับอันนี้เป็นอกวีนะครับนะอกวีนะพี่ เนื้อก็มีคราบบางๆนะครับนะ <coughs> นี่ครับ อ่า มีคราบไข่ครับผม ครับด้านข้างครับ ชื่นชอบยังไงนะครับนะทักไลน์หรือโทรมาได้เลยนะครับพี่ๆใครปิดก่อนได้ก่อนนะครับนะตามกติกาของเราเลยครับผมรายการที่สองครับ ต่อไปรายการที่สามครับ อ่ะนี่ครับพิมพ์ใหญ่นะครับพี่โอ้โหตรงนี้นี่เก่าๆเลยนะครับนะ เนื้อออกไปทางแก่งเลยครับพี่เนื้อแก่งๆเลยนะครับนะแก่ปูนเปลือกหอยนะครับพี่ อ่ะ นี่ครับมีคราบด้วยครับผมคราบไข่นะครับพี่ ครับรายการที่สามครับผม ต่อไปรายการที่สี่ครับ อ่ะนี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่เนื้อแตกลายงานะครับมีเส้นใต้ฐานครับองค์นี้นี่ค่อนข้างหูชัดเลยนะครับนะ โอ้โหดูครับอ่า นี่ครับมวลสารนะครับพี่ ค่อนข้างเยอะจัดจ้านเลยนะครับ เอ่อเดี๋ยวนะครับองค์นี้อ๋อต้องขออภัยด้วยนะครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับพี่เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับนะ อ่าโอ้โหเนื้อสวยๆเลยครับพี่เห็นไหมครับเนี่ยรอยแตกลายงานะครับ อ่านี่นะครับโอ้โห มวลสารนี่เป็นก้อนเลยครับใบหูชัดเจนนะครับองค์นี้ครับพี่ รายการที่สี่ครับ ต่อไปรายการที่ห้าครับ นี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับ มีเส้นบังคับพิมพ์ครับผม โอ้โหเนื้อขาวนวลนะครับนะเนื้อขาวนวลครับพี่ อ่านี่ครับมีใบหูนะครับนะฝั่งด้านซ้ายนะครับพี่ ซุ้มนี่เอ่อค่อนข้างอวบอิ่มนะครับนะค่อนข้างเส้นใหญ่เลยครับผม ด้านหลังนะครับนี่ครับ รายการที่ห้าครับ ต่อไปรายการที่หกครับพี่ นี่ครับเป็นพิมพ์วัดเกตเจ็ดชั้นนะครับอกตันนะครับ โอ้โห เนื้อเก่าๆเลยนะครับพี่เนื้อเก่าๆแก่งๆเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะครับนี่ครับมีมวลสารนะครับพี่นะเห็นไหม อ่ามีมวลสารพระซุ้มกอด้วยนะครับนะ นี่ครับเม็ดแร่นะครับ ครับรายการที่หกครับ ต่อไปรายการที่เจ็ดครับ ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับมีเส้นบังคับพิมพ์ครับ โอ้โหด้านหลังนี่เนื้อโอ้โห เกล็ดน้ำมันตังอิ้วนะพี่นะเนื้อนี่ ยุบย่นเลยครับพี่ เนื้อเขาแบบเก่าเลยนะครับนะเนี่ยเห็นไหมมีคราบไข่นะครับรู้เลยครับว่าเป็นพระเก่านะครับพี่ โอ้โห <coughs> นี่ครับโอ้โหดูครับพี่พิมพ์ทรงนี่ ใบหูสองข้างครับแล้วดูเส้นที่คอนะครับพี่เชื่อมติดกับลำตัวเลยนะครับนะเนี่ยคือพิมพ์ทรงเขาเนี่ยคือสวยเลยครับ ครับรายการที่เจ็ดครับผม ต่อไปรายการที่แปดครับ ครับรายการที่แปดก็เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่ครับพิมพ์ทรงผมว่าองค์นี้นี่คมชัดนะครับนะองค์เมื่อกี้ด้วยครับเนี่ยคือเป็นพิมพ์เดียวกันเลยครับ อ่าเนี่ยดูครับแล้วมีคราบไข่ครับพี่ดูครับคราบเก่าๆเลยครับ นี่ครับพี่ เก่าถึงยุคแน่นอนนะครับนะเนี่ยครับ อ่ารายการที่ แปดครับต่อไปรายการที่เก้าครับ <coughs> นี่ครับเป็นพิมพ์เจดีเล็กนะครับพี่ เนื้อองค์นี้นะครับจะออกไปทางเอ่อหนึกแก่งนะครับนะหนึกแกร่งเลย นะครับก็จะมีความมันความแก่งนะครับพี่ อ่าเนี่ยโอ้โหดูครับมีมวลสารนะครับนะมวลสารเราก็สังเกตเห็นได้ชัดเลยครับ พิมพ์เจดีเล็กนะครับพี่ นี่ครับเนื้อแก่งๆเลยนะพี่เนื้อเขาจะออกแบบมันนะครับนะ เนื้อมันแก่งเลยครับอ่ะรายการที่เก้าครับ ต่อไปรายการที่สิบครับ อ่ะนี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่เป็นพิมพ์เอ่อเสียดมนะครับนะ ดูครับหลังแบบนี้เลยครับ ตรงนี้ผ่านการลงรักมาด้วยครับพี่เนี่ย ดูจากผิวพระแล้วนะครับเนี่ยรักเป็นรักที่เก่านะครับนะรักเก่าเลยครับ ครับรายการที่สิบครับ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดครับ <coughs> เป็นพิมพ์ฐานแซมครับพี่ เนื้อแตกลายงาสวยๆเลยครับผม นี่ครับ อื้อหือ ฐานแซมนะครับ นี่ครับรายการที่สิบเอ็ดครับ ต่อไปรายการที่สิบสองครับ ครับเป็นพิมพ์ ปกโพนะครับพี่เป็นพิมพ์ปกโพนะครับ อันนี้พิมพ์นี้ค่อนข้างหายากเลยนะครับพี่ อันนี้มีมาองค์เดียวเองครับพี่ ดูครับพิมพ์ปกโพสวยๆเลยครับผม เนื้อขาวนะครับนวลนมครับพี่ <coughs> เนี่ยครับมีคราบปูนครับ คราบปูนเปลือกหอยนะครับพี่ นี่ครับมวลสารจะเป็นของวัดระฆังนะครับองค์นี้นะครับนะ นะครับมีเม็ดดำนะครับโอ้โห เม็ดแดงครับพระซุ้มกอครับผม อ่าครับรายการที่สิบสองครับ ต่อไปรายการที่สิบสามครับ อ่ะนี่ครับเป็นพิมพ์เข่าตุ่มนะครับพี่วัดเกตชัยโยนะครับนะ นี่ครับโอ้โหเนื้อเก่าๆเลยนะครับผม นี่ครับยังสภาพดีอยู่เลยครับพี่เห็นไหม อ่าร่องรอยนะพี่เส้น พุทธศิลป์เขานะครับ เนี่ยครับอือหือ อ่ะนี่ครับ ครับรายการที่สิบสามครับผม ต่อไปรายการที่สิบสี่ครับ <coughs> นี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับนะ โอ้โหดูขอบตัดนะครับพี่ อ่านี่ครับคราบแป้งเดิมๆเลยนะครับผม รายการที่สิบสี่ครับ ต่อไปรายการที่สิบห้านะครับ อ่ะนี่ครับเป็นพิมพ์เจดีเล็กนะครับพี่ นี่ครับสวยๆเลยนะครับพี่เนื้อนี่มีความหนึกแก่งเลยนะครับนะ อ่ามีมวลสารนะครับผม นี่ครับ พิมพ์เจดีเล็กครับ คราบแป้งครับผม อ่ะรายการที่สิบห้าครับ ต่อไปรายการที่สิบหกครับ อ่านี่นะครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่องค์นี้นี่เนื้อค่อนข้างเก่าเลยนะครับนะ มีความยุบย่นนะครับนี่ครับโอ้หลังเป็นหลังกาบหมากนะครับพี่ นี่ครับอ่าสวยๆเลยครับ นี่ครับเนื้อเป็นก้อนนะครับพี่ มีความหนึกนุ่มนะครับ อ่ะมีคราบไข่เก่าๆด้วยครับพี่ นะครับรายการที่สิบหกครับ ไปรายการที่สิบเจ็ดครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ เอ่อองค์นี้นะครับขออนุญาตลงกล้องก่อนนะพี่ อ่าเป็นพิมพ์เอ่อพระประธานนะครับนะ เนี่ยครับอันนี้ก็มีเม็ดกรวดนะครับพี่ เม็ดแร่นะครับเนี่ยเม็ดเทาเม็ดดำเม็ดแดงครับ เนื้อจะออกขาวๆอมเทาๆนะครับพี่ องค์นี้นะครับเนื้อจากแก่ปูนเปลือกหอยนั่นเองนะครับนะ หลังจะเป็นหลังเรียบนะครับพี่ๆ รายการที่ เอ่อสิบเจ็ดนะครับนะสิบเจ็ดครับพี่ ต่อไปครับรายการที่สิบแปดครับ นี่ครับองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับเนื้อแตกลายงาครับพี่แก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ มีความหนึกแก่งนะครับนะหนึกแก่งเลยครับพี่เห็นไหมเนื้อมัน เงาสะท้อนแสงนะครับนะอันนี้คือความแก่งของเนื้อพระนะครับพี่ๆ นี่ครับเนื้อแตกลายงาครับผม อ่านี่นะครับรายการที่สิบแปดครับพี่เนื้อแก่งๆเลยนะครับนะ ต่อไปรายการที่สิบเก้าครับ อันนี้ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับ นี่ครับขอบตัดครุดครูดเลยหลังเป็นหลังกาบหมากนะครับพี่ นะครับเนื้อองค์พระนี่มวลสารจะค่อนข้างละเอียดเลยครับ เนื้อมีความหนึกเลยครับพี่ๆ นะครับหลังกาบหมากนะครับนะ อ่ะรายการที่สิบเก้าครับผม ต่อไปรายการที่ยี่สิบครับ <coughs> อ่ะพิมพ์ใหญ่นะครับพี่เนื้อองค์นี้นะครับ มีความหนึกนุ่มนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมดูแล้วแบบ เนื้อแบบ ใสๆเลยนะครับพี่ใสหนึกนุ่มนะครับอ่า นี่ครับองค์นี้นะครับแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับพี่น้ำมันอ้อยนะครับ ไอ้น้ำตาลอ้อยนะครับพี่ นี่ครับเป็นส่วนผสมนะครับนะที่ทำให้เนื้อพระดูแก่งนะครับพี่ นี่ครับผงขี้เถ้าใบลานนะครับผม รายการที่ยี่สิบครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ อ่านี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับผม โอ้โหเนื้อนี่มีความหนึกนุ่มนะครับพี่ มาดูใกล้ๆกันครับนี่ครับโอ้โห โอ้เม็ดดำครับนะมีเส้นใต้ฐานนะครับผม ด้านหลังนะครับ อ่านี่ครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองครับ นี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับอกวีนะครับพี่ <coughs> เนื้อนี่แก่ปูนปูนเปลือกหอยนะครับนะ เนื้อออกแห้งแข็งเลยครับ เนี่ยครับแตกลายงานะครับพี่มวลสารก็มีครับผม อ่านี่ครับรายการที่ยี่สิบสองครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามครับ อ่านี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับโอ้โหเนื้อยังเก่าเลยครับพี่ นี่ครับ หลังองค์นี้นี่เขามีความยุบย่นนะครับนะเป็นรูเป็นรูแล้วพี่อันนี้ก็เกิดจากการระเหิดของมวลสารนะครับพี่ที่ใช้เวลา นานนะครับนะ นี่ครับด้านหลังก็มีความยุบความย่นนะครับพี่ ตามกาลเวลาเนาะอ่ะครับรายการที่ยี่สิบสามครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ครับ <coughs> อ่ะนี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับมีคราบแป้งคราบปูนครับพี่ มวลสารก็จัดจ้านนะครับนะองค์นี้ครับพี่ โอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะครับนะ โอ้โหดูครับพี่คราบปูนเปลือกหอยนะครับพี่ คราบแป้งนะครับ มวลสารพระซุ้มกอครับ นี่ครับ เราเห็นเป็นเม็ดๆนะครับพี่ขึ้นมาเลยนะครับนะ มวลสารนี่ขึ้นผุดขึ้นมาเลยครับโอ้โหนี่ครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับพี่ ต่อไปนะครับนะรายการที่ยี่สิบห้านะครับ ผมลืมบอกเลยนะครับพี่จะมีสององค์สุดท้ายนะที่ว่าราคาจะแตกต่างจากองค์อื่นนะครับนะ อ่าองค์ที่ยี่สิบห้านะครับพี่อ่ะขออนุญาต แกะให้ดูครับพี่บอกเลยว่าพระเนื้อสวยมากครับ นี่กว่าจะได้มานี่ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับนะ นี่องค์ที่ยี่สิบห้านะครับเป็นพิมพ์เจดีย์วัดระฆังนะครับนะ เนี่ยครับ ดูครับพี่เนื้อแบบนี้ครับโอ้โหแล้วดูขอบด้านข้างนะครับ เนี่ยครับหลังปิปิแบบนี้เลยครับพี่ โอ้โหสวยมากครับพี่บอกเลยสวยมาก นี่ครับโอ้โหน่าเก็บสะสมบูชาอย่างมากเลยครับพี่ นี่ครับมวลสารนี่เป็นเม็ดเป็นก้อนเลยนะครับ อืม เนี่ยครับ อ่ะขอบข้างครับ นี่ขอบเขามีเนี่ยขอบเนี่ยมีปีนะพี่นะขอบปีเลย อ่านี่ครับมีเม็ดเทาเม็ดดำนะครับ แล้วก็ผงผงช็อกพุทธคุณนะครับพี่ อ่าสวยๆเลยนะครับพี่บอกเลยว่าพระแบบนี้นะครับไม่ได้เจอกันได้ง่ายๆนะครับพี่ โอ้โหอันนี้คือผมกว่าจะได้มาก็ ก็ ก็หายากพอสมควรแล้วเนาะ อันนี้นะครับผมเอาไม่แพงนะครับนะเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพี่พร้อมกรอบเลยครับ อ่าพร้อมกรอบเลยครับพี่ ใครไม่ไหวผ่านก่อนได้เลยครับผม อ่าเนี่ยพร้อมกรอบนี่ครับอ่า สวยๆเลยนะครับพร้อมกรอบรายการที่ยี่สิบห้านะครับ อ่ะต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบหกครับอ่ะเป็นพิมพ์เจดีย์อีกหนึ่งองค์นะครับนะ เตรียมกรอบสวยๆเลยครับ โอ้ย ครับเดี๋ยวขออนุญาตนิมนต์นะพี่นะจะได้เห็นเนื้อเห็นขอบเห็นด้านข้างนะครับที่บอกว่าพระนี่เขามีความสวยจริงๆนะครับนะ เนี่ยครับ ดูเนื้อครับพี่เห็นไหม เนื้อเป็นก้อนเป็นเม็ดเลยนะครับหลังก็เป็นหลังกาบหมากนะครับพี่ขอบปีแบบนี้เลย เนี่ยครับ ดูครับพี่ เนื้อเป็นก้อนนะครับ นี่ก็จะเป็นเอ่อพวกผงช็อกนะครับนะผงขี้เถ้าใบลานครับเม็ดแดงก็ผะซุ้มกอครับ เนี่ยดูครับพี่ เนื้อยังสวยครับ เนื้อแบบนี้นะครับพี่ผมเคยบอกไว้หลายรอบแล้วเนาะ เนี่ยคือแบบเนื้อโซนนี้นะครับนะ ถ้าอยู่ในมือเซียนนะครับพี่ผมว่า หลักพันไม่มีแน่นอนครับหลักพันแบบนี้ไม่มีแน่นอนนะครับนะ นี่ครับผมก็ได้มาแบบนี้เลยครับพี่ ขอแค่กำไรนิดเดียวพอครับผมไม่หวังกำไรเยอะนะครับนะ เนี่ยครับมาสวยๆเลยนะครับพี่ดูครับมวลสาร รายการที่ยี่สิบหกนะครับพี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ พร้อมกรอบเลยครับผม ใครไม่ไหวผ่านก่อนได้เนาะใครไม่ไหวผ่านก่อนได้เนาะ อ่ะนี่ครับ อ่ะก่อนจะไปนะครับนะขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ นะครับเบอร์เดียวกันครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สอง นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ ค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับนะนี่ครับแคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยนะครับผม อ่ะครับสำหรับรายการตำนานพระสมเด็จต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ